สวัสดีค่ะรายการมาดามตามมาแซวสัปดาห์นี้มาดามจะพาไปแซวไปส่องความน่ารักของซุปตาร์คนไหนไปชมกันเลยค่ะ เปิดมาด้วยเรื่องราวของคู่เพื่อนซี้คอแข็งคู่นี้กันเลยค่ะสำหรับสาวเจนิสและสาวแพตชญานิษฐ์นั่นเองค่ะที่ล่าสุดเนี่ยมีข่าวออกมาว่ามีหนุ่มปริศนาคอยส่งภาพลับค่ะให้กับสาวเจนิสได้ดูงานนี้ค่ะทำเอาเพื่อนข้างกายอย่างสาวแพทถึงกับอึ้งค่ะพร้อมกับกระซิบบอกว่าขอดูหน่อยได้ไหมอ่ะงานนี้ทั้งคู่จะมีอาการยังไงหลังรู้เรื่องนี้ไปฟังกันเลยค่ะ
เจนเดี๋ยวก่อนหน้านี้ที่บอกว่ามีคนมีคน
เออ
direct ส่งของลับของลับไปให้ดูอ่ะได้เปิดดูยังสรุปจะเปิดดูหรือยัง
ยัง จริงจริงจริง
ใช่นางบอก
อยากดูด้วยกูรู้แล้วไม่ต้องพูด
สรุปกลับไปเช็คกลับไปเช็คหรือยัง
ไม่ได้ คือเห็น ยังค่ะแม่ คือประเด็นนะยายแพทคือหันหน้ามาปุ๊บแค่หางตายังไม่ทันกระซิบเลย รู้แล้วว่ามันจะพูดว่าอะไร เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูใจเย็นๆนี่ก็อยากดูเหมือนกัน คุณผู้จัดการเปิดให้หนูดูสักทีคือหนูอะขอเขามาหลายวันแล้วเขาบอกว่าโอ๊ยไม่ต้องดูหรอกไร้สาระอะไรอย่างเงี้ยแต่เราอยากจะดู แต่ว่าไม่ก็ไม่ใช่ต้องส่งมานะทุกคนก็คือผู้จัดการไม่ให้ดูแกส่งไปก็คือไลน์ผู้จัดการ
ไปไล่ดูของเก่าก่อน
เออ ขอไล่ดูของเก่าให้หมดก่อนไม่ต้องส่งมาเพิ่ม
โอ้ยเอ็นดูไม่ไหวค่ะอ่ะ อย่างที่สาวเจนิสบอกว่าอย่าส่งมาไม่ต้องส่งมานะจ๊ะไม่ได้มีใครอยากดู เพราะว่าที่ส่งมาก็เป็นไลน์ผู้จัดการไม่ใช่ไลน์ของสาวเจนิสนั่นเองค่ะ ปิดท้ายด้วยเรื่องราวสุดน่ารักของ ซี อี โอ วัยสามขวบคนนี้ก็เลยค่ะสำหรับน้องแอบิเกลค่ะลูกสาวแม่ชมพู่พ่อน็อตวิศรุตที่ล่าสุดค่ะแม่ชมออกมาเผยว่าน้องเกลมีบริษัทเป็นของตัวเองแล้ว แล้วก็นั่งแท่นเป็น ซี อี โอ ตัวน้อยด้วยนั่นเองค่ะเนื่องจากที่น้องเกลเนี่ยเขามีงานเข้ามาเยอะลูกค้าติดต่อเข้ามาเยอะแม่ก็เลยได้มีการเปิดบริษัทให้กับน้องเกลแต่ว่าการเซ็นต่างๆยังต้องเป็นอำนาจของคุณแม่คุณพ่ออยู่นั่นเองค่ะ
น้อง
ใช่จริง ๆ ตอนแรกก็มีอีกชื่อหนึ่งที่เล็งไว้เหมือนกันแต่ว่ามีคนจดไปแล้ว อ่าก็ ก็ได้ได้อันนี้เป็นเหมือนเป็นชื่อที่สองที่แบบอยากได้ แต่ว่าชื่อแรกเนี่ยเสียดายมากเลย โอ้ จะมีคนจดไปแล้ว จะมีคนจดไปแล้ว แล้วรู้สึกว่าจะไม่ได้ active ด้วยเหมือนเหมือนจดเก็บไว้อะไรอย่างเงี้ย
อ่าแล้วพอได้ชีเสิร์ฟเป็นไงบ้างคะอ่า
เออ ก็โอเคนะก็รู้สึกว่าเออก็ก็จริง
feedback เป็นไงคะเสิร์ฟเลย
ๆ ชื่อก็ก็บวกดีนะ แล้วก็ตั้งแต่ชีเสิร์ฟก็คือชีก็เสิร์ฟ
ชีเสิร์ฟทุกงาน อันนี้คือเป็นงานที่อ่าเป็นเงินที่เก็บให้น้องเกลเลยใช่ไหมคะสำหรับบริษัท
ก็จริงๆชมว่ามันก็เป็นเรื่องของการบริหารจัดการรายได้แหละค่ะ อย่างเป็นระบบเป็นแบบอะไรอย่างเงี้ย
ก็เป็นมาไทยเป็นซีอีโอตัวจริง
อายุยังไม่ถึงตอนนี้ให้แม่เซ็นไปก่อน
โอ้ยเอ็นดูมากค่ะเอ็นดูทั้งน้องเกลทั้งแม่ชมเลยอย่างที่แม่ชมบอกว่าจริงๆบางงานก็รู้ว่าลูกค้าเขาอยากได้แค่น้องเกลไม่ได้อยากได้แม่แต่ก็อย่างว่าค่ะน้องยังเล็กเกินที่จะออกงานคนเดียวนั่นเองค่ะอ่ะงานนี้เนี่ยพี่ๆหลายคนก็ต้องฮือฮาค่ะกับการตั้งแท่น ซี อี โอ ครั้งแรกของน้องเกลวัยสามขวบต้องบอกเลยว่าเป็น ซี อี โอ วัยจิ๋วที่สุดในประเทศบ้านเราเลยค่ะก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยค่ะสำหรับมาดามตามมาแซวสัปดาห์นี้มาดามตามมาแซวมาส่องซุปตาร์ทั้งตัวน้อยตัวใหญ่วงการบันเทิงบ้านเรากันเลยละค่ะอ่ะถูกอกถูกใจกันไหมคะสำหรับสัปดาห์หน้าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของดาราคนไหนจะพาพี่แซวไปส่องดาราคนไหนสามารถติดตามรับชมได้ทางช่องทาง Facebook Fanpage และ YouTube มาดาม Channel นะคะ